มะนาวมะนาวมะนาวอยู่ไหนเนี่ยมะนาว
ค่ะคุณนาย
มะนาวไปเอาน้ำเย็นๆมาแก้วสิอากาศร้อนมากเลยเอาที่เย็นๆมาเลยนะ
ได้ค่ะคุณนายรอสักครู่นะคะ
จ้า
มาแล้วค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ
คุณนายคะมะนาวขอลาหยุดสามวันนะคะ พอดีว่าพี่ชายบวชค่ะ พ่อแม่ให้ไปช่วยงานที่บ้านนะคะคุณนาย
ฉันไม่ให้ลาถ้ามะนาวลาไปแล้วใครจะช่วยฉันซักผ้าหุงข้าวล้างถ้วยล้างจานล้างรถรดน้ำต้นไม้ฉันไม่ให้ลา
แต่หนูมีสิทธิ์ลานะคะ หนูทำงานกับคุณนายมาตั้งสองปีนะคะ หนูมีสิทธิ์ลาวันหยุดพักผ่อนประจำปีไม่น้อยกว่าหกวันนะคะ
วันยงวันหยุดอะไรไม่มีทั้งนั้นน่ะมะนาวอย่ามาหัวหมอใส่ฉันหน่อยเลย
อ่ะอ่ะอ่ะคุณนายไม่ได้นะคะมะนาวพูดถูกแล้วนะคะ ลูกจ้างทำงานครบหนึ่งปี มีสิทธิ์ลาหยุดพักผ่อนประจำปี ไม่น้อยกว่าหกวันทำงานนะคะ
อ้าวเหรอฉันไม่รู้นะเนี่ยว่ามีกฎหมายคุ้มครองคนทำงานบ้านด้วยต่อไปฉันต้องศึกษาไว้บ้างแล้วล่ะขอบคุณคุณเจ้าหน้าที่มากเลยนะคะ
ยินดีค่ะ มีปัญหากฎหมายแรงงาน ปรึกษาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ได้นะคะ
ค่ะ เย่เย่เย่
ครับ สำหรับลูกจ้างที่ ทำงาน มาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์วันหยุดพักผ่อนประจำปีได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่าหกวันนะครับโดยได้รับค่าจ้างจากนายจ้างนะครับ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของลูกจ้างที่สามารถจะหยุดพักผ่อนประจำปีได้นะครับโดยที่หากนายจ้างเนี่ยไม่จัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยตามที่กฎหมายกำหนดก็อาจจะมีโทษตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานได้นะครับ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน เย้